ที่มีการออกทีวีวันนั้นก็คือมีการหวาดระแวงเกิดขึ้นว่า จะถูกแทรกแซงจากทางภาคการเมือง ก็ผมมีความคิดเห็นว่าจริงๆแล้วตรงนี้นี่เมื่อมีคณะทำงานส่วนกลางแล้วหากจะขยายผลเพื่อกันการแทรกแซง จากภาคการเมือง ถ้ามีคณะ ของบรรษัทแต่ละจังหวัดเป็นตัวแทนของแต่ละจังหวัดเพื่อการกรองการเข้ามา เพื่อให้เกิดการบริสุทธิ์ที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ของภาคประชาชนที่เข้ามาตรวจสอบตรงนี้จะเป็นการดีนะครับแล้วหากเรื่องของพลังงานตรงนี้อยากจะเรียนถึงการลุกไปถึงท่านนายกว่า ทำประชามติภาคประชาชนไหมว่าประชาชนจะเอา เรื่องของบรรษัทพลังงาน แห่งชาติหรือไม่แต่กับผมมั่นใจว่าประชาชนต้องการบรรษัทพลังงานแห่งชาตินะครับ อีกส่วนหนึ่งก็คือทรัพยากรพลังงานจะต้องถูกตราไว้ในกฎหมาย ว่าประชาชนเป็นเจ้าของร่วมกันอย่างเสมอภาคร่วมกับรัฐ เพราะว่ามันจะเป็นการ แสดงถึงความหวงแหนและเป็น สิทธิของแต่ละคน ที่จะช่วยกันปกป้องนะครับ ส่วนบรรษัท พลังงานแห่งชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าเป็นไปได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้ หากกระทรวงพลังงานยังยื้อยุดอยู่ก็ให้เขาบริหารในส่วนที่สัมปทานที่ยังไม่หมดอายุไป แต่การที่สัมปทานที่ยังไม่ได้เปิด และไม่ได้ขุดเจาะ ขอให้มาเป็นทรัพย์ของบรรษัท พลังงานแห่งชาติ และเมื่อสัมปทานเมื่อสัมปทานเก่าที่ กระทรวงพลังงานดูแลอยู่หมดไปนั่นก็เท่ากับว่า ทรัพย์ทั้งหมดตกเป็นของบรรษัทซึ่งเป็นทรัพย์ของภาครัฐและประชาชน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับผมในสิ่งที่เสนอนะครับหน้าที่ของกระทรวงพลังงานวันนี้คืออะไรก็คงต้องกลับไปดูว่าท่านดูแลประชาชนหรือว่าท่านดูแลกลุ่มทุนนะครับขอนอกเรื่องนะครับ สวัสดิการจากพลังงานขอให้ตกถึงประชาชนในเรื่องของการศึกษาและค่ารักษาพยาบาลนะครับ สิ่งที่ฝากไว้ก่อนที่จะไปตรงนี้คือว่า ท่านนายกครับ จะให้พลังงานเป็นชนวนของ สงครามแย่งชิงทรัพยากรระหว่างประชาชนคนทั้งชาติกับกลุ่มทุนสามาน และคนของรัฐคือกระทรวงพลังงานหรือกรมเชื้อเพลิงธรรมชาติก็ฝากเรียนท่านครับหมดเวลาพอดีครับกราบขอบพระคุณครับ
ค่ะก็